กราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลามาร่วมในงานของคุณแม่จารุภาที่จากไปด้วยครับ ถึงบัดนี้เองผมก็ยังเสียใจทุกครั้งที่มีการจากไปของบุคคลที่เรารู้จักหรือคนที่เรารักนะครับ ผมอดคิดไม่ได้ว่าถ้าไออีอยู่กับเราที่นี่ ท่านอาจจะบอกว่าแล้วเราพบกันใหม่นะ หรือว่าท่านอาจจะพูดว่า ตอนนี้ท่านอยู่สุขสบายแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะ เพราะฉะนั้น เราทั้งหลายอย่าได้มองความตายด้วยความเลวร้ายจนเกินไปนะ ผมเองมองว่ามนุษย์ส่วนใหญ่มองความตายด้วยความวิตกกังวล ด้วยความหวาดกลัว เราจะมองสิ่งนี้เหมือนปีศาจที่คอยกลืนกินบุคคลที่เรารักและไม่มีวันกลับมา มันเป็นเจ้าแห่งการพลัดพราก ซึ่งผมเชื่อว่าไม่มีครอบครัวไหนอยากจะพบเจอกับมัน แต่ขณะเดียวกัน ถ้าเรามองดูดีๆนะครับ ความตายก็เหมือนครูคนหนึ่งที่คอยเตือนสติเราให้ระลึกถึงชีวิตเราว่ามีความหมายอย่างไร ในส่วนของประวัติของคุณแม่จารุภาวงศ์มโนภากร หรือที่ลูกๆเราเรียกท่านว่าอาอีครับ ท่านเกิดในวันที่หกมีนาคมปีพศสองสี่เก้าสอง ในช่วงที่สภาพบ้านเมืองกำลังฟื้นฟูจาก หลังจากได้รับผลกระทบจากภัยสงครามโลกครั้งที่สองได้ไม่นานนัก ท่านเติบโตในชุมชนหลังวัดหัวลำโพงหรือตรงข้ามตึกจามจุฬาสแควร์ในปัจจุบันนี้ ชีวิตในช่วงวัยเด็กนั้น ค่อนข้างยากลำบาก หลังเลิกเรียนท่านยังคงต้องสะพายกระติกน้ำแข็งใส่ไอติมไปขายตามตลาดหรือตามแหล่งชุมชนที่มีผู้คนหนาแน่นเพื่อหารายได้ในแต่ละวัน ท่านเองได้รับการศึกษาสูงสุดชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หลังจากนั้นท่านก็ได้ออกมารับจ้างทั่วไป ตามกำลังที่ท่านทำได้ในช่วงเวลานั้นเช่นกรอด้าย ตัดขี้ด้าย เย็บผ้า และงานตัดผ้า ซึ่งท่านก็ทำอยู่ได้ระยะเวลานานพอสมควร ภายหลังท่านมีลูกสาวสองคน คือคุณหมวยและคุณหมี ท่านเองเริ่มมีบทบาทใหม่ในเรื่องของการทำอาหาร แล้วก็บทบาทใหม่นี้เองทำให้ท่านเริ่มเปิดขายข้าวแกงที่บ้าน ซึ่งอยู่ไม่ไกลนักจากโรงเรียนและอู่แท็กซี่ ซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีมากในช่วงเวลานั้นครับ แล้วโดยเฉพาะคนขับแท็กซี่เป็นลูกค้าประจำของที่ร้านเลยก็ว่าได้เพราะท่านเริ่มเปิดขายกันตั้งแต่ปีสามเป็นต้นไป และด้วยเหตุนี้เองจึงนำมาซึ่งธุรกิจทำอู่แท็กซี่ในเวลาต่อมาครับ ในตลอดชีวิตของคุณแม่ยังคงดำเนินชีวิตแบบเรียบง่าย ท่านเป็นคุณแม่ที่น่ารักของลูกๆและยังคงดูแลและห่วงใย ทำอาหารให้ลูกๆกินทุกๆวันในยามเช้าก่อนไปทำงานรวมถึงตัวผมเองด้วยครับ ครั้งหนึ่งท่านเริ่มล้มป่วยด้วยโรคไตวายระยะสุดท้าย แต่ก็โชคดีที่ได้รับการผูกถ่ายไต โดยได้รับไตจากคุณหมวยลูกสาวคนโต ทำให้ท่านกลับมามีชีวิต ปกติใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็เกือบจะจบลงตรงนี้แล้วครับ หลายท่านในนี้อาจจะเคยไปเที่ยวในสวนสนุกในที่ต่างๆอยู่บ้างนะครับ แต่ผมจะบอกว่าอะไร หากเรามองโลกที่สวยงามใบนี้ เหมือนเช่นสวนสนุก เราจะพบว่าเมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ย เราจะมีความสุขและสนุกสนานมาก ราวกับว่าโลกนี้เป็นของเราเลยทีเดียวก็ว่าได้ และบางครั้งเราก็ตื่นเต้นมากเช่นกัน เพื่อจะรอขึ้นเครื่องเล่นบางอย่าง แต่อาจจะต้องรอคิวที่ยาวนานมาก แล้วมันก็ร้อนมากเสียด้วย เราอาจอยู่เล่นเป็นวันๆ ซึ่งช่วงเวลาของความสุข มันจะดูผ่านไปอย่างรวดเร็วมาก ใช่ไหมครับ จนบางครั้งเราอยากเรายังไม่อยากกลับ แต่อย่าลืมนะครับ ว่าสวนสนุกต้องมีเวลาปิด แล้วทุกคนต้องกลับบ้าน และเช่นกันครับ ในช่วงสุดท้ายของชีวิตท่าน ซึ่งหนนี้เองอาอียังคงต้องเผชิญกับโรคร้ายอีกระลอก ท่านยังคงมีจิตใจที่เข้มแข็ง และยังคงต่อสู้ จนท่านเองจากไปอย่างสงบในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ปีพศสองห้าหกสาม ณ ตอนนี้อาอีหรือคุณแม่จารุภา อาจมองเราลงมาจากบนสวรรค์ ซึ่งเป็นบ้านที่มีอาหารอร่อย และมีน้ำอุ่นอาบ มีซูโม่ มีบุ๊บบี้ มีไมเคิล แล้วก็มีแฟบ คอยเดินตามอยู่ ซึ่งเป็นบ้านที่มีแต่ความสุข ไม่มีน้ำตา ไม่มีความทุกข์ และไม่มีความเจ็บปวดอีกต่อไป ผมกำลังจะบอกว่าในวันนี้ วันที่เรายังคงมีชีวิตอยู่ เราโปรดแสดงความรักต่อคุณพ่อ คุณแม่ หรือคนที่คุณรักเถอะครับ เพราะไม่มีหลักประกันอะไรเลยที่จะบอกว่าพรุ่งนี้เราจะยังคงมีชีวิตอยู่ อย่ารอให้วันนั้นมาถึง เพราะเมื่อท่านจากไปแล้ว เมื่อนั้น เราทำอะไรก็ไม่มีความหมายแล้วครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอให้เราร่วมใจกันยืนไว้อาลัยสำหรับ คุณแม่จารุภาด้วยครับ